เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทุกระดับที่เคารพทุกท่านครับ ตามที่ประเทศไทยเราได้เปิดการท่องเที่ยวเป็นแบบเสรีแล้วในตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ เพราะนั้นการท่องเที่ยว ก็ไม่ต้อง มีการระมัดระวังเป็นพิเศษอะไรอีกแล้ว แต่เนื่องจากว่า ช่วงเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยมันเป็นเทศกาลของราชการที่จะต้องมีการประชุมมีการหารือรวมทั้ง มีการประเมินผลการปฏิบัติงานในหลายส่วน เพราะฉะนั้น ในส่วนหนึ่งเราจึงได้เสนอท่านเพื่อที่จะจัดการท่องเที่ยวเชิงประชุมสัมมนา เพื่อที่จะ ระดม อันหนึ่งก็คือผู้ที่สนใจด้านการศึกษาและการท่องเที่ยวกับด้านธุรกิจและก็การท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ จึงขอเรียนเชิญท่านเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับเชิงประชุมสัมมนาหรือจะเป็นการทัศนศึกษา ในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็คืออุดรหนองคายบึงกาฬ สกลนครนครพนมแล้วก็ อาจจะ มามุกดาหารไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้การท่องเที่ยวของเราก็ได้จัด เตรียมไว้สำหรับการท่องเที่ยว แบบนิเวศไปในตัวนะครับ เสร็จแล้วก็มีการเสริมวิชาการ ทุกจุดนะครับ เนื่องจากว่าส่วนราชการของเรานั้นก็จะมีส่วนที่จะรับผิดชอบสังคม แล้วก็เรียนรู้สังคม ในส่วนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวในต่างประเทศอาจจะไม่สะดวกสำหรับข้าราชการ แต่ต้องการที่จะพักผ่อน ท่องเที่ยวประชุมสัมมนาหารือแล้วก็ดูงานรวมทั้งการท่องเที่ยวเพื่อเปิด โลกทัศน์ในส่วนที่ สังคมกำลังให้ความสนใจโดยเฉพาะทัวร์ มินิซอฟต์พาวเวอร์ของเราก็คือ ทัวร์มะม่วง นะครับ มะม่วงกะทินะครับ หรือว่า ข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเราก็ได้ นำเสนอไปแล้วว่าการทัวร์ครั้งนี้เราก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงในบริการตลอดสายนะครับ ก็ขึ้น ถ้ำนาคีนะครับ หรือถ้ำนาคาในจังหวัด นครพนม แล้วก็จังหวัดบึงกาฬต่อมาด้วย การท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนครบ้างบางส่วนนะครับ ก็จะมี ถ้ำผาแด่นมีสวนบัวนะครับถ้ำ ที่ที่สำคัญรวมทั้ง ในจังหวัดนครพนมเราก็จะไปที่แลนด์มาร์คของนครพนมนะครับ ก็เป็น ลานนาคา ส่วนจังหวัดอุดรธานีก็จะเป็นคำชะโนด อันนี้ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่ท่านเดินทางมานะครับ จุดที่พักหลักอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นโรงแรมระดับห้าดาว ซึ่งก็ บริการท่องเที่ยวของท่านนะครับทุกท่านที่มาอาจจะ ได้ชมบรรยากาศฝั่งชายแดนลาวนะครับ ริมแม่น้ำโขงแล้วก็ได้ประชุมสัมมนาในเชิงวิชาการสำหรับท่านผู้ที่สนใจหรือกลุ่มที่สนใจนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นเชิงวิชาการส่วนหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจสำหรับนักธุรกิจที่มาเป็นกลุ่มห้าคนสิบคนหรือว่า เป็นชุดกลุ่มทัวร์ที่ต้องการมาเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่อง การ ดำเนินธุรกิจการทำกิจการต่างๆกับลาวจีนในอนาคตซึ่งตอนนี้ ก็ มีอยู่หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่ส่งมาจากจีนเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยนั้นคนไทยส่วนหนึ่งก็ได้เป็นตัวแทน ซึ่งได้เจรจาผ่านไปแล้วนะครับแต่ส่วนที่เราจะนำสินค้าไปขายใน ฝั่งทาง ลาวจีนแล้วก็ไปยุโรปนะครับในเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนี่จะต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ ก็มีการนัดหมายพูดคุยกันในหลายส่วนมาแล้วแล้วก็สำเร็จไปแล้วนะครับเพราะนั้นการท่องเที่ยวเชิง ทัศนศึกษาหรือเชิงประชุมสัมมนาเนี่ยก็เป็นแนวใหม่สำหรับการท่องเที่ยวที่จะได้ประโยชน์ทั้งการ ทัศนศึกษาได้ทั้งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหรือการ พักผ่อนนะครับรวมทั้งการ หาทิศทางการสร้างธุรกิจสำหรับ นักธุรกิจที่มีความสนใจที่จะ ทำธุรกิจใหม่เพิ่มเติมอีกสักอย่างหนึ่งบางคนก็อาจจะจะขายทุเรียนนะครับขายออนไลน์มา ในไทยในจีนในลาวยังไงนะครับส่งยังไงมีผู้ร่วมค้า ที่ไหนตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนครูหรือข้าราชการครูที่เรามีความถนัดเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะกลุ่มก็ครับเฉพาะด้านมาให้ ความรู้โดยเฉพาะหลักสูตรฐานสมรรถนะที่เราใช้ ที่เรากำลังจะประกาศใช้เนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงแล้วก็เราจะไม่พูดมากครับ พูดหนึ่งชั่วโมงอาจจะเข้าใจกันเลยว่าถ้าเปลี่ยน หลักสูตรมาจะดีได้ยังไงและต้องทำยังไงอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็ได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะครับซึ่งเราก็เองก็เป็นผู้ประสานงานเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ใน กลุ่มนี้มาอยู่แล้วนะครับก็มาร่วมกิจกรรมการท่องเที่ยวกับเราก็จึงขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้อำนวยการเขตผู้ศึกษาธิการจังหวัดหรือท่านนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่ต้องการที่จะ นำคณะเข้ามา <coughs> ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ประชุมสัมมนานะครับเป็นการพักผ่อนแล้วก็ ทำงานวิชาการไปในตัวร่วมกับเรานะครับซึ่งการท่องเที่ยวตรงนี้เราได้เตรียมพร้อมไว้สำหรับทุกท่านนะครับส่วนที่ถ้ามาทางไกลโดยกลุ่มทัวร์เนี่ยอาจจะมาที่อุดรเริ่มที่คำชะโนดแต่ถ้า มาจากทางอีสานใต้อีสานกลางนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกเส้นทางมาได้ส่วนภาคต่างๆก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้ว่าจะเริ่มต้นยังไงมายังไงนะครับส่วน ราคาหรือ ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับประสานงานมาเรามี ข้อ ตกลงกันยังไงสามารถที่จะเบิกอะไรได้ยังไงแล้วก็สามารถที่จะ ร่วมมือกับท่านทำให้กิจการนี้ดำเนินการไปได้นะครับซึ่ง คาดว่านะครับการท่องเที่ยวในอีสานเหนือจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ให้พวกเราได้ รีแลกซ์นะครับได้พักผ่อนแล้วก็ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศเมืองแห่ง เรียกว่าอาถรรพ์หรือว่าเป็นเมืองที่อยู่ในประวัติ หนังสือที่เป็นพงศาวดารสำคัญนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้า ร่วมประชุมหรือว่าทัศนศึกษาคือการประชุมท่องเที่ยวเชิง ประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน ติดต่อมากับทีมงานนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับในเดือนพฤษภาก็จะมียาวครับ ตามช่วงเทศกาลไปจนถึงเดือน มิถุนากรกฎานะครับซึ่งช่วงนี้ ทางการท่องเที่ยวก็คิดว่าเป็น low season แต่ในประเทศไทยเราสามารถไปได้ตลอดเวลาเชิญติดต่อเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ